จับ ออกกราบองค์พระพุทธาโดพระต้องทรงราชครูตายายแล้วไหว้ทุกองค์ ลอดผู้ทรงคุณตาโดโพตาพระ หยุดฟังเลยที่
ป้าน นี่แหละเสียงธรรมชาติ
รู้กันนะตัวติด ให้สมความคิดติดยศนายพลนะเนยนะเนย ได้ติดยศนายพล พอลูกคุณนารีนารี เออ แล้วโชคดีนะจริงๆ ตำแหน่งคุณหญิงให้ประสบปองผล นี่นุ้ยนี่นุ้ย แล้วให้ประสบปองผล พอหลานหลานทั้งสามของน้องเก่งกาจของน้องยานั่นแหละ พอหลานหลานนะทั้งสามให้มีความมงคล ครูหมอช่วยดลให้ทุกคนโชคดี แล้วบุญทิพย์อ้อนวอนวันนี้หน่อย เออ แล้วขอพรตายาย ตายายนะ ขอบุญทิพย์อ้อนวอน มาขอพรตายาย ขอให้เจ้าบ้านแล้วทุกท่านสุขี วันนี้นะน้อง แล้วทุกท่านสุขี ขอให้ปลอดภัยโรคไข้ทุกข์แล้วสุขมากมี แล้วให้น้องพี่จงสุขสันต์ และทุกวันคืน แล้วให้น้องพี่จงสุขสันต์ บ่าวเอ้ย เด็กลูกน้อยก็เรียนอ่าน แล้วก็เรียนต่างๆ ต่างๆ ชะตา ตา ออกทันทูพระยามีมาแล้วก็ให้นาวินา วินาศวินา ยสาย ที่จำเริญทุกไม่ กับยางบ้านนี้อ่อนที่จำเริญทุกอ่อนตาลบน้ำปา ปาทุกไม่เหลือ อลามาในบ้านนี้มาเร็วก็อย่าได้ขาดใจ กันตาลบน้ำปาใจ ปาใจสิ้นดี เม ออกมือข้าทำสิ้นคิวแล้วทอดมือว่างคิวว่างคิวบนอา เย่ อ่อนอโมนะคุณพระเยแล้วข้าจะไม่นะย่อย ย่อยพระที่ อา ออกข้าจะไหว้คุณตาผู้ต่อไปจะแล้วนะคุณตา ออกตั้งใจ ตั้ง ก็จงปราณี ตา ย่อไว้คุณครูนั่นแหละคุณอาจารย์เปิดทางแก่ได้ตั้งต้นตั้งต้นข้าพเจ้า มา อ่อนอโมนะตั้งคอเดี๋ยวรอเสียแล้วนั่นติดคอติดคอตั้งคอ ขา อ้าว อ้าว เจ็บ เจ็บ